มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิกเป็นเงินสดได้ ดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะแลกเป็นเงินสดได้ จากที่นายเศรษฐาทวีสินได้รับคะแนนอย่างท่วมท้น ส่งผลให้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ทำให้นโยบายเงินดิจิทัลกลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งนะคะ นโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย เพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่าน่าจะประกาศใช้ได้ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ได้แก่คนไทยตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนเลข สิบสาม หลัก คาดว่าจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดมีขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบ ล้านคนโดยผู้ได้รับสวัสดิการเช่น ผู้พิการ คนชรา ยังคงมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลเต็มจำนวนไม่หักลดค่ะ ประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนเนื่องจากระบบจะถูกออกแบบมาใหม่จะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ แม้ว่าประชาชนคนใดจะไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าแอปพลิเคชันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเงินดิจิทัลสามารถใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเลข สิบสาม หลักได้ค่ะ เงื่อนไขการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทสามารถใช้จ่ายณร้านค้าต่างๆในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคน สามารถใช้ซื้ออาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค หรือว่าเครื่องมือที่ทำกินที่ใดก็ได้ทั้งสิ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน และก็ท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ โดยห้ามหรือไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าเกี่ยวกับอบายมุข ใช้หนี้ สินค้าออนไลน์ ยาเสพติด และการพนันได้ค่ะ ระยะเวลาในการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ต้องใช้ให้หมดภายใน หก เดือน โดยสามารถใช้จ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทยอยใช้ก็ได้ค่ะ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ โดยให้ประชาชนใช้จ่ายเงินผ่านร้านค้าที่รับชำระเงินดิจิทัลเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยยังเคยระบุไว้ด้วยว่านโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลนี้ ไม่มีความเสี่ยง มีความปลอดภัยสูง ไม่ใช่เงินสกุลใหม่จึงง่ายต่อการใช้จ่าย สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนการค้า นั่นหมายความว่ากลุ่มเดียวที่จะสามารถแลกได้ เป็นเงินสดได้ น่าจะมีแค่พ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนการค้าเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ